ให้พี่น้องประชาชีได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน ยังมีอีกหลายชีวิต ที่ยังรอคอยความหวัง ให้ผ่านโควิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กาฬสินธุ์
วุธกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์สาธิตครับ ครับมื้อนี้ครับ
มากินต้มไก่ครับ
ครับผม
โอ้กินต้มไก่กับสาธิตบ่
เดี๋ยว
ต้มไก่จะยังสาธิต ต้มไก่จะยังจะเสียบแท้
ยังไม่บอก
มื้อนี้ก็มา หาพี่จอนนี่พี่ปุ๊นะครับ พี่ดินเนาะนะครับทีมงานนะครับ
กิ
คิดฮอดครับ
นต้มไก่ครับ ต้มไก่แซ่บหลาย
ครับ
ว่ามาหา
มีเพลงมาฝากนำครับพี่น้อง เพลง ให้พี่ชาย จอนนี่มือปราบนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนทีมงานทุกคนเป็นเพลง
เป็นเพลงเกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับ ให้กำลังใจครับ
คิดจังใด คิดจังใดถึงได้แต่งแต่งจากมือใช้เวลาแต่งเท่าใด
ก็เห็นพี่เพิ่น ซอยพี่น้องครับ ก็เลยเป็นเพลงออกมาครับ
ความหมายก็คือแต่งให้กับกำลังใจให้ผู้ป่วยกำลังใจให้คุณหมอแพทย์พยาบาล
ครับ
นะครับรับเป็นกำลังใจ
ทุกคน
เจนนี่ที่ร่วมแรงร่วมใจกันประมาณนี้
ครับผม
แต่งมื้อใดเนี่ยแต่งแต่มื้อใดเนี่ย วันที่
สองมื้อครับ ครับผม
อ่ะเป็นเพลงใหม่ที่วุฒิตั้งใจแต่งนะคะ
ก็ปล่อยไปแล้วครับ
ปล่อยไปในช่องวุฒิกาฬสินธุ์
ครับผม
อ่า
ฝากนำครับ
อ่ะเอาอีกคลิปนึงมาฝากมาลองให้สาธิตฟังให้สาธิตกับยังตอกฟังด้วยว่าเพลงมันเป็นยังไงแบบไหน ยังตอกแต่ก็มานั่งข้างสาธิตนี่ ซอยแล้วเว้าเนี่ย ถ้าวุฒิกับสาธิตเว้าก็สิเว้าว่าทันถ้าสิแม่นในห่างก็สิเว้าหลายโพดอ่ะ เอามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม ในฐานะ หมอหน้าห่างนะครับไก่เคียง ก็คือว่า น้องนุ่งมาหาเหมือนนี่เนาะครับเนาะ
ว่าเลย
ครับผม
รู้บ่เนี่ย
อันเฮียได้ช่วงไหน ข้านโลก
มีเพลงมาฝากอาจารย์
กะ น้องวุฒิกาฬสินธุ์เนาะ ไออันนี้สิให้เอิ้นน้องเอิ้นเสี่ยววะ มึงเงยหน้ามึงกูเลยติ
เข่าเพลงเข่าเพลงเข่าเพลง
อัน น้องวุฒิกาฬสินธุ์เอา เพลงเงาฝากมันครับ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่าอย่างไรครับ
จอนนี่มือปราบเพื่อประชาครับ
อ๋อชื่อเพลงจอนนี่มือปราบเพื่อประชาชนบ่ครับ
ครับผม
เพื่อประชาเฉยๆป่ะ
ครับเพื่อประชา
โอ้เพื่อประชา
ประชา
แม่นบ่
ครับผม
เอาสาธิตความเห็นว่าอย่างไร
บ่ทันได้ฟัง
ลองให้บ้างก่อนนะ
เริ่มเริ่มเริ่มค่ะเริ่ม
นี่ก็เป็นเนื้อหา
ถ้าท่านก็
ให้กำลังใจครับให้กำลังใจพี่ชายจอนนี่แล้วก็
อ๋อ ให้ทุกคนบ่
ทีมงานแล้วก็พี่น้องทุกคนครับทุกคน
เอา เชิญอาจารย์พุทธ
พี่จอนนี่มือปราบ หาทางช่วยพี่น้องทุกคน สู้ทนกับปัญหาพี่น้องประชาชน ปัญหาเล็กใหญ่ ไม่หวั่นเกรงแม้อ่อนแรงจะสู้ทน ให้พี่น้อง ผ่านโควิดไปด้วยกัน หาทางช่วยพี่น้อง กลับบ้านเรา แม้ไม่มากพอแต่หัวใจ นั้นยิ่งใหญ่ ให้พี่น้อง ได้ก้าวผ่านพ้นไป จากปัญหา และความทุกข์ทน เป็นกำลังใจให้ทุกคน ที่มีส่วนร่วมในวันนี้ ให้พี่น้องประชาชีได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน ยังมีอีกหลายชีวิต ที่ยังรอคอยความหวัง ให้ผ่านโควิด วิกฤตครั้งนี้ไป รวมกันส่งกำลังใจ ให้ทุกคนปลอดภัย จากนี้ไป ขอให้มีแต่ความสุข
สู้
ให้ผ่านลมฝนพายุ
เงยหน้าขึ้นเนี่ย สู้
วิกฤตโควิดตลอดไป ขอบคุณทุกกำลังใจจากใจพี่ชาย จอนนี่มือปราบ
พี่น้องบอกไปเฮาอยู่ไส ให้กำลังใจเขาไว้สิ ยืดหน้าขึ้นยืดหน้าขึ้น ให้กำลังใจเขา
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนี้ ให้พี่น้องประชาชีได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน ยังมีอีกหลายชีวิต ที่ยังรอคอยความหวัง ให้ผ่านโควิด ครั้งนี้ไป ร่วมกันส่งกำลังใจ ให้ทุกคนปลอดภัย จากนี้ไป ขอให้มีแต่ความสุข ให้ผ่านลมฝนพายุ โควิดตลอดไป ขอบคุณทุกกำลังใจจากใจพี่ชาย จอนนี่มือปราบ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ แก่กัน ทุกคน
ม่วนม่วนม่วน
อืม
ม่วนอยู่
โอ้ขนลุกเลย
ม่วนเนี่ย
ครับ
ในเวลาที่เราแบบท้อแท้เนาะ
ครับผม
เห็นแสงริบหรี่ไกลๆหน่อยหนึ่งก็ยังดีใจแล้วนะคะ โอ้เพลงเพราะมาก
จะฝากให้ พี่น้องทุกคนครับ ที่ ต้องการนะครับ กำลังใจกับ ช่วยเหลือทุกอย่างครับ จะฝาก บทเพลง แทน <laughs> ความ
นั่นนะผมก็ฝากครับ
ช่วยเหลือนะครับเนาะ
FC ทุกคน ผมกับสาธิตก็ยังเป็นหมู่กันที่เก่า
ค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นกำลั
มึงสิตายมึงติดโควิดบ่นี่กำปั้นใส่เอาเลยเหรอ
งใจให้ทั้งไอ้จอนนี่และทีมงาน
บอกให้ FC สู้
ครับผม
แล้วก็ FC ทุกคนนะคะ
ครับผม
ที่ในตอนนี้เนาะ
ครับผม FC ทุกคนผมสู้นะครับ
ที่พูด
อย่าอ่อนแออย่าคิดว่าโลกมันสิมาติดเจ้ายังไง
แต่ระวังนะคะระวังสำหรับ
วิธีระวังก็คือเขาไปทำงานทำไงคือผมนี่ละ
คลิป
ให้อาจารย์ฝากหน่อยครับ
ไปพูดนะหาอยู่หากินอยู่ทำงานทำงาน
ให้ อาจารย์สาธิตฝากรูปแบบนี้
บาย ไป อาย ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องนะ
จ้า ชื่อเพลง
จอนนี่มือปราบ เพื่อประชา
จอนนี่มือปราบ
ขอบากเพลงบักบุตรนำนะครับ
จอนนี่มือปราบเพื่อประชานะคะ เดี๋ยวลิ้นจะเอาลง TikTok เนาะเดี๋ยวลิ้นจะขอทายอีกรอบนึงเอาไปลง TikTok ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่องวุธกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ TikTok สาธิตไต่ตามเด้อสาธิตสาธิตยังไงอะสาธิตเขียนยังไงอะ
มึงว่าไหนเดี๋ยวนี้
SATHIT นะคะ
TikTok มึงอ่ะ
จังไหนก็ยังต่อกับเมื่อนี้กับเมาแล้วค่ะ ขออนุญาตลาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นี่ครับ